ตกงานรายได้หดแบบนี้จะต้องทำยังไง คลิปในวันนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชบอลนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับหัวข้อที่ผมจะมาแชร์และแบ่งปันแบบไวๆกันเลยนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างรายได้นั่นเองนะครับ ซึ่งใครต่อใครหลายคนครับในสภาวะตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกกลัวหรือกังวลอยู่นะครับ ซึ่งผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะว่ามันมีอยู่สามสิ่งครับที่คุณจะสามารถทำได้ในสภาวะปัจจุบันเพื่อช่วยให้คุณครับลดความกังวลในเรื่องของรายได้ และสุดท้ายคุณยังสามารถสร้างความภูมิใจและสร้างความมั่นใจให้กับตัวคุณเองได้ด้วยเช่นเดียวกัน มันคืออะไร เดี๋ยวเราลองมาฟังกันเลยนะครับ โดยสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนเข้าใจกันก่อนนะครับ นั่นคือเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจนะครับ โดยปกติเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่ว่าจะเป็นผลลัพธ์ในชีวิตของตัวเราเอง หรือว่าเรื่องของการทำธุรกิจก็ตามทีครับ มันจะเป็นวงจรตามภาพที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้เลยนะครับ คือมันจะอยู่ในช่วงสี่ระยะหลักๆนะครับ โดยระยะแรกเนี่ยมันคือระยะในการบุกเบิกเนาะ เวลาที่คุณจะเริ่มต้นสร้างอะไรก็ตามที มันจะมีช่วงของระยะเวลาในการบุกเบิกตรงนี้อยู่พอสมควร ซึ่งคนแต่ละคนหรือว่าธุรกิจแต่ละธุรกิจเนี่ยต้องบอกว่าระยะในการบุกเบิกอาจจะแตกต่างกันด้วยเช่นเดียวกัน บางคนอาจจะใช้เวลาในการสร้างจุดบุกเบิกตรงนี้ให้ประสบความสำเร็จได้นะ เป็นระยะเวลาประมาณห้าปี บางคนอาจจะสิบปีกันเลยก็มีนะครับ หรือบางคนอาจจะ สามสิบสี่สิบ ปีกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ พอคุณผ่านสภาวะของระยะบุกเบิกตรงนี้ปุ๊บ เราจะไปเจอกันในสภาวะถัดไป นั่นคือสภาวะที่เรียกได้ว่าเป็นช่วงของการเติบโตนั่นเอง ช่วงของการเติบโตเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ คุณพูดอะไรคุณทำอะไรก็จะมีแต่คนใส่ใจนะครับ มีคนพุ่งเป้าเข้ามาหาคุณ ถ้าพูดถึงธุรกิจเนี่ยเรียกได้ว่าคุณอยู่เฉยๆ แต่ลูกค้าก็พร้อมจะวิ่งมาหาคุณแล้วก็จ่ายเงินให้กับคุณอยู่เสมอเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งผมค่อนข้างเชื่อว่าใครต่อใครหลายคนคุณค่อนข้างชอบในระยะเวลาของการเติบโตอย่างแน่นอนนะครับ แต่หลังจากที่ผ่านระยะเวลาในการเติบโตมันจะมีช่วงของการอิ่มตัวด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งช่วงของการอิ่มตัวต้องบอกก่อนนะว่าลูกค้าอาจจะยังคงวิ่งมาหาคุณ ตัวของคุณอาจจะยังคงสร้างรายได้ให้กับธุรกิจของคุณได้อยู่เช่นเดียวกัน แต่การเติบโตของมันมันจะไม่เท่ากับช่วงของการเติบโตก่อนหน้านั่นเองนะครับ หลายต่อหลายครั้งเนี่ยมันอาจจะมีการชะลอตัวเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน มันคือเรื่อยๆเหนื่อยๆเกิดขึ้นนั่นเองในสภาวะของการอิ่มตัวนะครับ และช่วงสุดท้ายที่มีความสำคัญมากๆ มันคือช่วงของการเสื่อมถอย ซึ่งช่วงของการเสื่อมถอยผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือจากเดิมเนี่ยที่ลูกค้าอาจจะวิ่งเข้ามาหาคุณคราวนี้อาจจะกลายเป็นแบบเงียบไปเลย ไม่มีลูกค้าวิ่งมาหาคุณก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งมันคือเรื่องปกตินะครับของการทำธุรกิจหรือว่าการสร้างรายได้ของคนแต่ละคนในสภาวะที่คุณเจออยู่ในปัจจุบัน เช่นเดียวกัน เพราะสถานการณ์ปัจจุบันเราจะเห็นอย่างชัดเจนนะว่าเศรษฐกิจมันอาจจะถดถอยลงด้วยนะครับ การนำเข้าส่งออกต่างๆมันมีผลต่อสภาวะตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับหลายต่อหลายครั้งธุรกิจเองก็จะมีวงจรตามสี่ลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกัน ไม่เว้นแม้กระทั่งสภาวะของตัวคุณเองที่อาจจะตกงานอยู่หรือรายได้กำลังหดอยู่ มันก็จะอยู่ในวงจรสี่รูปแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ผมอยากจะบอกคุณครับว่าในช่วงของการอิ่มตัวกับสภาวะของการเสื่อมถอยมันคือช่วงเวลาที่สำคัญมากๆครับที่ตัวของคุณครับควรจะเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อพาตัวคุณเนี่ยไปสู่ระยะเวลาของการบุกเบิกแล้วก็เติบโตขึ้นในอนาคตข้างหน้านะครับถามว่าแล้วมันจะต้องทำยังไงล่ะสิ่งที่คุณจะต้องทำคือภาพภาพนี้ครับสิ่งที่คุณจะต้องทำใน factor ที่หนึ่งนั่นคือการพัฒนาความรู้ของตัวคุณเอง โดยความรู้ที่สำคัญมากๆที่คุณจำเป็นต้องพัฒนาในช่วงสภาวะที่เรียกได้ว่าธุรกิจของคุณกำลังอิ่มตัว รายได้ของคุณกำลังหดอยู่ หรือว่าตัวของคุณกำลังตกงานอยู่ นั่นคือการพัฒนาความรู้ในเรื่องของการเงิน เพราะปฏิเสธไม่ได้ครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในยุคไหนก็ตามที เงินคือสิ่งที่สำคัญนึกออกไหม เท่านี้คุณอาจจะบอกว่าเงินไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด แต่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเงินมีความสำคัญอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามที่คุณไม่มีหรือยามที่รายได้ของคุณมันหดลง หรือว่าคุณอยู่ในสภาวะตกงานหรือมีความจำเป็นที่ต้องใช้เงิน ซึ่งแน่นอนครับ นั่นหมายความว่าในทุกยุคทุกสมัยเงินจะมีความเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลานั่นเอง แล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นประวัติศาสตร์ทางการเงิน คุณมีความจำเป็นที่ต้องเรียนรู้ในสิ่งสิ่งนี้ เพื่อให้ตัวของคุณมีความรู้ เพื่อให้คุณสามารถรับมือกับสิ่งที่มันไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ในอนาคตได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับ นั่นคือคุณจำเป็นที่ต้องพัฒนาความรู้ในเรื่องของการเงินเช่นเดียวกันนะครับ และอย่างที่สองครับที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือคุณจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของทักษะนะครับ ทักษะที่มีความสำคัญอย่างมากที่จะทำให้คุณไม่อดตายนะครับ นั่นคือทักษะในการขายนั่นเอง เพราะวันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะว่าการที่คุณมีความรู้ทางการเงิน มันอาจจะทำให้เงินของคุณเติบโตงอกเงย หรือว่าคุณสามารถปรับตัวของคุณให้ก้าวเดินไปข้างหน้า เพื่อป้องกันสภาวะเศรษฐกิจหรือว่าวิกฤตต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณก็เป็นไปได้ แต่จุดที่สำคัญคือเท่านี้คุณเรียนรู้ทักษะในเรื่องของการขาย การขายเป็นสิ่งเดียวครับที่จะก่อให้เกิดรายได้ได้ไวที่สุด ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณสามารถมีทักษะนี้อยู่ในตัวของคุณเอง คุณจะสามารถขายสินค้าขายบริการหรือขายบางสิ่งบางอย่างให้กับลูกค้าของคุณ และแน่นอนครับ เมื่อคุณมีสิ่งสิ่งนี้อยู่ติดตัว คุณจะไม่มีทางอดตายอย่างแน่นอน จำคำนี้ของผมเอาไว้ให้ดี และอย่างสุดท้ายที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือคุณจำเป็นต้องดูแลร่างกายของตัวคุณเองให้ดี พูดง่ายๆครับ คุณจำเป็นต้องดูแลสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกาย การดื่มน้ำ การพักผ่อนต่างๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนมีความสำคัญอย่างมาก เพราะถ้าวันนี้คุณมีความรู้ทางการเงิน แต่คุณมีสุขภาพที่ไม่ดี นั่นหมายความว่าสุดท้ายสุขภาพของคุณจะทำให้เงินที่คุณมีความรู้เนี่ย หรือว่าเงินที่คุณสามารถหาได้เนี่ย มันค่อยๆร่อยหรอลง นั่นเอง หรือถ้าวันนี้เนี่ยคุณมีสุขภาพที่ไม่ดีนะครับ และแน่นอนครับลองคิดภาพตามดูต่อให้คุณมีทักษะในการขายให้ดียังไงก็ตาม แต่ถ้าสุขภาพไม่ดีคุณจะไม่สามารถวิ่งออกไปขายให้กับลูกค้า ไม่สามารถวิ่งออกไปเซิร์ฟหรือบริการให้กับลูกค้าของคุณได้ด้วย เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นปัจจัยที่สามที่มีความสำคัญอย่างมากเลย นั่นคือเรื่องของการดูแลร่างกายและสุขภาพของคุณนั่นเองนะครับ และนี่ครับคือสามสิ่งครับที่เรียกได้ว่าต่อให้คุณตกงานหรือว่ารายได้ของคุณกำลังหดอยู่หรือธุรกิจของคุณในตอนนี้มันไม่เป็นอย่างที่คุณคิด สิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณคือสาม factor เมื่อสักครู่ที่ผมแชร์และแบ่งปัน คุณอาจจะต้องลองเอาไปดูครับว่าคุณจะพัฒนาตรงส่วนไหนให้มันดียิ่งขึ้นได้ แล้วเดินหน้าอย่างต่อเนื่องตามสาม factor สักครู่ที่เมื่อกี้ผมแชร์และแบ่งปันกันไปนะครับสำหรับใครก็ตามถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าคลิปคลิปนี้มันดีหรือมีประโยชน์นะฝากเป็นกำลังใจให้กับผมนะผ่านการกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปคลิปนี้แบบรัวๆกันไปเลยนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและถ้าใครนะที่คุณคิดว่าคุณอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความรู้ในเรื่องของการเงินการลงทุนนะครับคุณสามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่าการเงินหรือการลงทุนได้เลยนะครับคุณสนใจส่วนไหนสามารถพิมพ์ทักเข้ามาได้เลยนะครับเรามีโอกาสไว้เจอกันในคลิปคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม